ดูสามสี สามสีคอพับ นอนนะคะ นอนหลับกัน ก่อนจะนอนก็มีการหยอกกันนะคะ แต่ตอนนี้คอพับสามสีเอ้ย ทำไมนอนเอาหัวลงอย่างนั้นเนาะ เอาเปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่าเร็วๆ เปลี่ยนท่านอนใหม่ เลือดลงหัวนั่นน่ะ โอ้ เอายังไง ยังไง ยังไง ตื่น ตื่นแล้ว ตื่นแล้วงง เอางง เอามันเบียดลูก เดี๋ยวเบียดลูกค่ะ เดี๋ยวเบียดลูก นอนทับลูกเลย นอนพิงพุงถุงทองเลย เอานอน เดี๋ยวเปลี่ยนอีก เดี๋ยวเปลี่ยนอีกนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนท่าอีก <laughs> ถุงทองอะหลับอย่างเดียว เนาะ ทำความสะอาดให้ลูกอีก โอ้ย อันนี้ก่อนจะหลับนะคะ นี่ก่อนจะหลับก็มานั่งชมวิวอยู่หน้าต่าง มองไปแต่หน้าต่าง บานเกล็ดก็เปิดไม่ได้นะคะ บานเกล็ดเปิดไม่ได้ เพราะว่ามันชำรุดค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เขาสร้างมานานแล้ว แต่ว่ามันไม่มีคนอยู่ แต่ หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงชำรุด ทั้งๆที่เขาไม่ได้มาอยู่นะคะ เอา นั่งหลับ คราวนี้เล่นนั่งหลับนะคะ นั่งหลับกัน หนูก็เตรียมตัวจะออกไปทุ่งนาหาเด็กๆนะคะ อ๋อ ถุงทองก็หลับ โอ้ มีสร้อยคอหลายสีเลย ดังกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งเลย สร้อยคอนะคะ แม่สามสีก็นั่งหลับ เดี๋ยวเขาก็จะไปเข้ายานสีชมพูเขานะคะ ยานอวกาศเขา หลับกันคนละที่ นั่งหลับ แต่วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่ร้อนค่ะ ไม่ร้อน เมื่อคืนฝนตก โอ้ย ตกแบบ ตกหนักมาก มาแล้วนะคะ เข้ายานอวกาศ <laughs> มาเข้ายานอวกาศของตัวเองเรียบร้อย เดี๋ยวนุกขอตัวไปทุ่งนาก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ